ลองฝึกตัวเองแบบนี้สัก สาม เดือนอย่างสม่ำเสมอ ผมการันตีว่า คุณจะกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในชีวิต คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตมันยุ่งเหยิงไปหมด มีเรื่องให้ทำเยอะแยะ แต่พอหมดวันกลับรู้สึกว่าไม่ได้ก้าวไปข้างหน้าเลย เราวิ่งตามความคาดหวังของคนอื่น วิ่งตามกระแสสังคม จนเสียงของตัวเองเบาลงเรื่อยๆ วันนี้ผมจะชวนคุณมากดปุ่มรีเซ็ตชีวิตกันครับ เราจะใช้เวลา เก้าสิบ วัน ไม่ใช่เพื่อหนีปัญหา แต่เพื่อกลับมาสร้างรากฐานของตัวเองให้แข็งแกร่งกว่าเดิม เมื่อคุณทำตาม เจ็ด ข้อนี้อย่างจริงจัง คนที่คุณจะเป็นในอีก สาม เดือนข้างหน้า จะเป็นเวอร์ชั่นที่เฉียบคมกว่า มีพลังกว่า และรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรชัดเจนกว่าเดิมอย่างแน่นอน พร้อมแล้วใช่ไหมครับ งั้นเรามาเริ่มต้นที่ข้อที่ หนึ่ง เลย ข้อที่ หนึ่ง สร้างเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน ขั้นตอนแรกสุดและสำคัญที่สุดของการเก็บตัว สาม เดือนนี้คือ การหยุดวิ่งแล้วหันกลับมาตอบคำถามพื้นฐานที่สุดให้ได้ว่า สุดท้ายแล้วชีวิตนี้เราต้องการอะไรกันแน่ หลายคนทำงานหนักไปวันๆโดยไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน มันก็เหมือนกับการพายเรืออย่างสุดชีวิตในมหาสมุทร แต่ไม่รู้เลยว่าจุดหมายปลายทางอยู่ที่ไหน สุดท้ายก็เหนื่อยเปล่าและลอยไปตามกระแสคลื่น ดังนั้นในช่วงสัปดาห์แรกของการเก็บตัว เราจะมาสร้างแผนที่ชีวิตของตัวเองกันครับ นี่คือสิ่งที่คุณต้องทำแบบตรงๆเลย อย่างแรกคือการกำหนดคุณค่าของตัวเอง your core values คุณค่าคือหลักการหรือกฎส่วนตัวที่คุณจะไม่มีวันละเมิดมันเด็ดขาด ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็ตาม ลองตอบคำถามนี้กับตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญกับฉันมากที่สุดในชีวิต เช่น ความซื่อสัตย์ อิสรภาพ การเติบโต ความมั่นคง หรือการช่วยเหลือผู้อื่น ให้คุณเลือกมา สามถึงห้า ข้อที่สำคัญที่สุด แล้วเขียนอธิบายสั้นๆว่า แต่ละคำมีความหมายกับคุณอย่างไร เช่น ถ้าคุณเลือกการเติบโต มันอาจจะหมายความว่า ฉันจะเลือกทำสิ่งที่ท้าทายและได้เรียนรู้ มากกว่าสิ่งที่สบายและทำซ้ำไปวันๆเสมอ การรู้คุณค่าของตัวเองจะทำให้คุณตัดสินใจในเรื่องต่างๆในชีวิตได้ง่ายขึ้นมาก เพราะคุณจะมีหลักยึดที่ชัดเจน อย่างที่สองคือการค้นหาภารกิจของคุณ your mission ลองจินตนาการว่าถ้าคุณมีเงินมากพอแล้ว และไม่ต้องกังวลว่าใครจะคิดยังไงกับคุณ คุณจะตื่นมาทำอะไรในทุกๆวัน อะไรคือสิ่งที่คุณทำแล้วรู้สึกมีชีวิตชีวา ทำแล้วรู้สึกว่ามันมีความหมาย เขียนทุกอย่างที่นึกออกลงไปในกระดาษ ไม่ว่ามันจะดูเล็กน้อยหรือยิ่งใหญ่ขนาดไหน จากนั้นลองมองหาสิ่งที่มันเชื่อมโยงกัน นั่นอาจจะเป็นภารกิจในชีวิตของคุณ เช่น ภารกิจของคุณอาจจะเป็นการสร้างสรรค์สิ่งที่ทำให้ชีวิตคนอื่นง่ายขึ้น หรือการแบ่งปันความรู้เพื่อให้คนอื่นเติบโต ภารกิจนี้จะเป็นเหมือนเหตุผลที่ทำให้คุณอยากลุกจากเตียงในตอนเช้า อย่างที่ สาม คือการสร้างภาพอนาคตที่ชัดเจน Your vision นี่คือส่วนที่สำคัญมาก ผมอยากให้คุณเขียนบรรยายวันในอุดมคติของคุณในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้า ให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ใช่แค่อยากรวยหรืออยากมีความสุข แต่ให้เจาะจงลงไปเลยเช่น ตอนเช้า คุณตื่นนอนกี่โมง รู้สึกอย่างไร คุณทำอะไรเป็นอย่างแรก สุขภาพ ร่างกายคุณแข็งแรงแค่ไหน คุณกินอาหารแบบไหน ออกกำลังกายอะไร งานการ คุณทำงานประเภทไหน ทำงานที่ไหน กับใคร งานนั้นให้ความรู้สึกอะไรกับคุณ การเงิน คุณมีรายได้จากช่องทางไหนบ้าง คุณรู้สึกมั่นคงทางการเงินแค่ไหน ความสัมพันธ์ คุณใช้เวลากับใคร ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรอบข้างเป็นอย่างไร จงเขียนมันออกมาให้เห็นภาพชัดเจน เหมือนกำลังดูหนังเรื่องหนึ่งอยู่ ภาพอนาคตนี้จะเป็นเหมือนดาวเหนือนำทางคุณตลอด สาม เดือน และตลอดไป ทุกครั้งที่ท้อหรือหลงทาง ให้กลับมาอ่านสิ่งที่คุณเขียนไว้ มันจะคอยเตือนใจว่าคุณกำลังสู้ไปเพื่ออะไร การทำสามสิ่งนี้ให้เสร็จสิ้น คือการสร้างรากฐานที่มั่นคงที่สุด ก่อนที่เราจะไปสร้างสิ่งอื่นต่อไปครับ นี่คือการบอกตัวเองอย่างชัดเจนว่า นี่คือชีวิตที่ฉันเลือก และฉันกำลังจะสร้างมันขึ้นมา
สอง ปรับปรุงร่างกายให้มีพลังงานสูงสุด หลังจากที่เรามีแผนที่ชีวิตที่ชัดเจนแล้ว สิ่งต่อมาที่ต้องทำทันที คือการอัปเกรดพาหนะที่จะพาเราไปสู่จุดหมายนั้น นั่นก็คือร่างกายของเรานั่นเองครับ คุณอาจจะมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าคุณตื่นมาแล้วรู้สึกเหนื่อย สมองตื้อ ไม่มีแรงที่จะลงมือทำ เป้าหมายนั้นก็จะอยู่แค่ในกระดาษไปตลอดกาล ในช่วง สาม เดือนนี้ เราจะมาเปลี่ยนร่างกายของเราให้กลายเป็นเครื่องผลิตพลังงานประสิทธิภาพสูง โดยเน้นที่ สาม เรื่องหลักๆ แบบเจาะลึกและเข้าใจง่าย เรื่องแรกก็คือการนอน การนอนไม่ใช่แค่การพักผ่อน แต่มันคือกระบวนการซ่อมบำรุงที่สำคัญที่สุดของร่างกายและสมอง ในขณะที่เราหลับ สมองจะทำการกำจัดของเสีย จัดระเบียบความทรงจำ นั่นก็คือทำให้เราเรียนรู้ได้ดีขึ้น และร่างกายจะซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอ ในช่วง เก้าสิบ วันนี้ ให้คุณตั้งกฎเหล็กกับตัวเองว่า จะนอนให้ได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงทุกคืน และไม่ใช่แค่นอนนาน แต่ต้องนอนอย่างมีคุณภาพด้วยครับ วิธีการง่ายๆก็คือทำกิจวัตรก่อนนอน หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอน ให้คุณเริ่มลดเกียร์ของวันลง ปิดหน้าจอทุกชนิด แสงสีฟ้าจากจอจะไปยับยั้งการหลั่งเมลาโทนิน หรือฮอร์โมนแห่งการนอนหลับ ให้เปลี่ยนไปทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย เช่น อาบน้ำอุ่นๆ อ่านหนังสือที่เป็นเล่ม ฟังเพลงบรรเลง หรือเขียนบันทึกเป็นต้นครับ ควบคุมสภาพแวดล้อม ให้คุณทำให้ห้องนอนของคุณเป็นถ้ำแห่งการนอน คือมืดที่สุด เงียบที่สุด และเย็นที่สุดเท่าที่จะทำได้ ใช้ผ้าม่านทึบแสงหรือที่ปิดตาเพื่อกันแสงรบกวน หลีกเลี่ยงคาเฟอีนช่วงบ่าย คาเฟอีนมีครึ่งชีวิตที่ยาวนาน การดื่มกาแฟหรือชาหลังบ่ายสองโมงเป็นต้นไป อาจจะยังคงรบกวนคุณภาพการนอนของคุณในตอนกลางคืนได้ แม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าหลับได้ก็ตามครับ เรื่องที่สองคืออาหาร ให้คุณเปลี่ยนมุมมองต่ออาหารใหม่ จากการกินเพื่อความอร่อยชั่ววูบ มาเป็นการเติมเชื้อเพลิงให้ร่างกาย กฎง่ายๆที่ต้องยึดถือก็คือ กินอาหารจริง นั่นก็คืออาหารที่มาจากธรรมชาติ และผ่านการแปรรูปน้อยที่สุด เน้นโปรตีนและผักในทุกมื้อ โปรตีนจะช่วยให้คุณอิ่มนาน และรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ส่วนผักและผลไม้จะให้วิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็น กำจัดน้ำตาลและแป้งขัดขาว สิ่งเหล่านี้คือโจรขโมยพลังงานตัวจริง มันจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงอย่างรวดเร็วและดิ่งลงอย่างรวดเร็วเช่นกัน ทำให้คุณรู้สึกมีแรงแค่ช่วงสั้นๆ แล้วก็จะกลับมาหิวแล้วเหนื่อยล้ากว่าเดิม วางแผนมื้ออาหารหรือ meal prep เพื่อทำให้การกินอาหารสุขภาพเป็นเรื่องง่าย ให้ใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงในวันหยุด เช่นวันอาทิตย์ ในการเตรียมอาหารสำหรับสัปดาห์ข้างหน้า เช่น หุงข้าวกล้อง ย่างอกไก่ ต้มไข่ หรือล้างและหั่นผักเตรียมไว้ เมื่อถึงเวลากิน คุณแค่หยิบมาประกอบร่าง ซึ่งง่ายและเร็วกว่าการสั่งอาหารขยะมาก ดื่มน้ำให้เพียงพอ การขาดน้ำเพียงเล็กน้อย ก็ส่งผลต่อการทำงานของสมอง ทำให้รู้สึกเหนื่อยและไม่มีสมาธิได้แล้ว ตั้งขวดน้ำไว้บนโต๊ะทำงานและจิบตลอดทั้งวัน เรื่องที่สามคือการเคลื่อนไหว ร่างกายของเราถูกออกแบบมาให้เคลื่อนไหว การนั่งนิ่งๆนานๆ คือการบอกให้ร่างกายปิดสวิตช์การทำงาน ออกกำลังกาย สามสิบ นาทีทุกวัน ไม่จำเป็นต้องหักโหม แค่ทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นและเหงื่อออกก็พอ อาจจะเป็นการเดินเร็ว วิ่ง ปั่นจักรยาน หรือเต้นก็ได้ครับ และเพิ่มการเคลื่อนไหวประวัน นีดคือพลังงานที่ใช้จากการเคลื่อนไหวที่ไม่ใช่การออกกำลังกาย ซึ่งสำคัญมาก พยายามเพิ่มกิจกรรมเหล่านี้เข้าไปในวันของคุณ เช่น ใช้บันไดแทนลิฟต์ เดินคุยโทรศัพท์ จอดรถให้ไกลขึ้น หรือลุกขึ้นมายืดเหยียดเส้นยืดสายทุกชั่วโมง แค่คุณทำสามเรื่องนี้อย่างจริงจังตลอด เก้าสิบ วัน คุณไม่เพียงแต่จะมีพลังงานเพิ่มขึ้นเท่านั้น แต่สุขภาพจิต อารมณ์ และความสามารถในการคิดวิเคราะห์ของคุณจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นี่คือรากฐานทางกายภาพที่แข็งแรงที่สุดสำหรับทุกความสำเร็จครับ
Part ที่ สาม เรียนรู้ทักษะที่จำเป็นและสร้างความรู้จริง ตอนนี้คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนและมีร่างกายที่พร้อมลุยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการติดอาวุธทางปัญญาให้กับตัวเองครับ ในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วแบบนี้ความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่ว่าคุณทำงานหนักแค่ไหน แต่วัดกันที่ว่าคุณมีความสามารถอะไรบ้าง ในช่วง สาม เดือนนี้เราจะใช้เวลาอย่างคุ้มค่าเพื่อพัฒนาสมอง และเพิ่มทักษะของเราอย่างจริงจัง โดยแบ่งออกเป็น สอง ส่วนหลักๆ ครับ ส่วนแรกคือการอ่านเพื่อสร้างปัญญา การอ่านหนังสือคือทางลัดที่เร็วที่สุดในการเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนที่เก่งที่สุดในโลก แต่เราจะไม่อ่านสเปะสปะครับ ผมอยากให้คุณเลือกหนังสือที่ให้ความรู้ที่ใช้ได้ตลอดชีวิต ไม่ใช่แค่ข้อมูลที่มาแล้วก็ไป ให้เน้นหนังสือในหมวดหมู่เหล่านี้ ชีวประวัติ เรียนรู้ชีวิต ความคิดและความผิดพลาดของคนที่ประสบความสำเร็จ จิตวิทยา เพื่อให้คุณเข้าใจความคิดและการกระทำของตัวเองและคนอื่นมากขึ้น การพัฒนาตัวเองเล่มคลาสสิก หนังสือที่พูดถึงหลักการพื้นฐานที่ใช้ได้จริง เช่น การสร้างนิสัย การบริหารเวลา หรือการสื่อสาร ด้านธุรกิจหรือการเงิน เพื่อสร้างความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับการทำงานของเงิน และโลกธุรกิจ ตั้งเป้าหมายง่าย ๆ ว่าจะอ่านให้จบสัปดาห์ละหนึ่งเล่ม และที่สำคัญ คืออย่าอ่านผ่านๆให้อ่านแบบตั้งใจ คือเมื่ออ่านจบแต่ละบทให้ลองสรุปสั้นๆว่าได้เรียนรู้อะไร หรือเมื่ออ่านจบเล่มให้ลองเขียนสรุปใจความสำคัญหนึ่งหน้ากระดาษ การทำแบบนี้จะเปลี่ยนข้อมูลในหนังสือ ให้กลายเป็นความรู้ที่อยู่ในหัวของคุณจริง ๆ ครับ ส่วนที่ สอง คือการฝึกฝนทักษะมูลค่าสูง หรือ high value skill นอกจากความรู้รอบตัวแล้ว ให้คุณเลือกทักษะที่เป็นที่ต้องการของตลาดมาหนึ่งอย่าง แล้วทุ่มเทฝึกฝนมันอย่างจริงจังตลอด เก้าสิบ วันนี้ ทักษะมูลค่าสูงคือทักษะที่สามารถสร้างรายได้ หรือสร้างความก้าวหน้าในอาชีพได้อย่างชัดเจนชวนเช่น การทำการตลาดดิจิทัล การทำโฆษณาออนไลน์ เอส อี โอ การเขียน การเขียนคอนเทนต์ การเขียนคำโฆษณาหรือ Copywriting การสื่อสาร การพูดในที่ประชุมใหญ่ การนำเสนอ การเจรจาต่อรอง ด้านเทคโนโลยี การเขียนโค้ดเบื้องต้น การวิเคราะห์ข้อมูล เมื่อเลือกได้แล้วหนึ่งอย่างให้คุณจัดเวลาเรียนรู้และลงมือฝึกทักษะนี้ทุกวันวันละ หกสิบถึงเก้าสิบ นาที อาจจะเรียนจากคอร์สออนไลน์ YouTube หรือหนังสือ แต่หัวใจสำคัญคือการฝึกฝน ไม่ใช่แค่นั่งดูเฉยๆ เช่นถ้าคุณเรียนเขียนโปรแกรม ก็ต้องลงมือเขียนโค้ดจริง ๆ ทุกวัน ถ้าเรียนตัดต่อวิดีโอ ก็ต้องหา footage มาลองตัดต่อจริง ๆ เมื่อครบ เก้าสิบ วัน คุณจะมีความสามารถใหม่ติดตัวที่สามารถนำไปใช้ต่อยอดได้ทันทีครับ การใช้เวลา สาม เดือนนี้ไปกับการอ่านและฝึกฝนทักษะอย่างเข้มข้น คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด คุณกำลังเปลี่ยนเวลาว่างที่เคยไถมือถือเล่นไปวันๆ ให้กลายเป็นการสร้างทรัพย์สินทางปัญญาที่จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตครับ สี่ กำจัดสิ่งรบกวนและฝึกสมาธิ เรามีเป้าหมาย มีพลัง และมีความรู้แล้ว แต่ทั้งหมดนี้จะไร้ความหมาย ถ้าเราไม่มีสิ่งที่เรียกว่า สมาธิ หรือความสามารถในการจดจ่อ ในยุคปัจจุบันศัตรูตัวฉกาจที่สุดของความสำเร็จคือ สิ่งรบกวนครับ เสียงแจ้งเตือนจากมือถือ โซเชียลมีเดีย ข่าวสารที่ไม่จำเป็น มันคอยดึงความสนใจของเราไปตลอดทั้งวันทำให้เราทำงานได้ไม่เต็มที่และรู้สึกเหนื่อยล้า ดังนั้น หัวใจสำคัญของการเก็บตัว สาม เดือนนี้คือ การประกาศสงครามกับสิ่งรบกวน และฝึกฝนสมองของเราให้กลับมาจดจ่อได้อีกครั้ง ขั้นตอนแรกที่ต้องทำทันทีคือ การทำ Digital Detox หรือการล้างพิษจากโลกดิจิทัล นี่คือกฎที่คุณต้องทำตามอย่างเคร่งครัดในช่วง เก้าสิบ วันนี้ หนึ่ง ลบแอปโซเชียลมีเดีย ลบแอป Facebook Instagram TikTok Twitter ออกจากมือถือของคุณให้หมด การทำแบบนี้จะช่วยลดการถูกกระตุ้นให้หยิบมือถือขึ้นมาไถดูอย่างไร้จุดหมาย สอง ปิดการแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็น เข้าไปที่การตั้งค่าในมือถือ แล้วปิดการแจ้งเตือนหรือ notification ของทุกแอปที่ไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนจริง ๆ เช่น การโทรศัพท์หรือข้อความจากคนสำคัญเท่านั้น เหลือไว้แค่สิ่งที่จำเป็นจริง ๆ สาม กำหนดเวลาเช็คอีเมลและข้อความ แทนที่จะตอบทันทีทุกครั้งที่ข้อความเข้า ให้กำหนดเวลาเช็คเป็นรอบๆ เช่น เช็คตอน สิบเอ็ด โมงเช้า และอีกทีตอน สี่ โมงเย็น วิธีนี้จะทำให้คุณมีช่วงเวลาทำงานยาวๆ ที่ไม่มีอะไรมาขัดจังหวะเลย ในช่วงแรกคุณอาจจะรู้สึกกระวนกระวายใจ หรือรู้สึกเหมือนขาดอะไรไป แต่นั่นเป็นสัญญาณที่ดีว่าสมองของคุณกำลังปรับตัว หลังจากผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ คุณจะพบว่าคุณมีเวลามากขึ้น มีสมาธิดีขึ้น และรู้สึกสงบขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ขั้นตอนที่ สอง คือ การฝึกสมาธิแบบง่ายๆ สมาธิในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องศาสนานะครับ แต่หมายถึงการออกกำลังกายให้สมอง เพื่อเพิ่มความสามารถในการจดจ่อ ผมอยากให้คุณฝึกสิ่งนี้ทุกวัน วันละ สิบห้า นาที วิธีที่ง่ายที่สุดคือ หาสถานที่เงียบๆ นั่งในท่าที่สบายๆ บนเก้าอี้ หรือบนพื้นก็ได้ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ สิบ นาที หลับตาลง แล้วหายใจเข้าออกช้าๆ ให้ความสนใจทั้งหมดไปที่ลมหายใจของคุณ สังเกตความรู้สึกตอนที่ลมหายใจเข้าและออก เป็นเรื่องปกติที่ความคิดอื่นจะแวบเข้ามาในหัว เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้ตัวว่ากำลังคิดเรื่องอื่นอยู่ ไม่ต้องหงุดหงิด แค่ค่อยๆ ดึงความสนใจของคุณ กลับมาที่ลมหายใจอย่างนุ่มนวล การทำแบบนี้ทุกวันก็เหมือนกับการยกเวทให้สมองครับ มันจะช่วยฝึกให้คุณรู้ทันความคิดของตัวเอง และสามารถดึงสมาธิกลับมาจดจ่อกับงานที่อยู่ตรงหน้าได้ดีขึ้นไปด้วย เมื่อคุณทำสองสิ่งนี้ควบคู่กันไป คือลดสิ่งรบกวนจากภายนอก และฝึกสมาธิจากภายใน คุณจะกลายเป็นคนที่มีพลังพิเศษ ในการทำงานที่ต้องใช้ความคิดลึกๆ ได้ดีกว่าคนทั่วไปหลายเท่าตัวเลยครับ
ห้า สร้างวินัยและกิจวัตรประจำวัน มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ตอนนี้เรามีองค์ประกอบที่สำคัญเกือบครบแล้ว แต่สิ่งที่จะนำทุกอย่างมาร้อยเรียงเข้าด้วยกัน และทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้ในทุกๆวัน ก็คือ วินัยและกิจวัตรประจำวัน หรือรูทีนนั่นเองครับ หลายคนเข้าใจผิดว่า คนสำเร็จต้องมีแรงบันดาลใจตลอดเวลา แต่ความจริงแล้ว พวกเขาแค่มีระบบหรือกิจวัตรที่ดี ที่ช่วยให้เขาลงมือทำสิ่งที่ควรทำได้โดยอัตโนมัติ แม้ในวันที่ไม่มีแรงบันดาลใจเลยก็ตาม ในช่วง สาม เดือนนี้เราจะมาสร้างระบบนี้ให้กับตัวเองกันครับ หัวใจสำคัญคือ เลิกพึ่งพาแรงจูงใจ แรงจูงใจเป็นสิ่งที่ดี แต่มันไม่แน่นอน วันนี้อาจจะมี แต่พรุ่งนี้อาจจะหายไป เราจะสร้างกิจวัตรที่แข็งแกร่งขึ้นมาแทนที่ มันคือการกำหนดพฤติกรรมที่เราจะทำซ้ำๆในเวลาเดิมๆทุกวัน จนมันกลายเป็นนิสัยที่ไม่ต้องใช้ความคิดหรือพลังใจในการเริ่มต้นทำอีกต่อไป สิ่งแรกที่ต้องทำคือ ออกแบบตารางเวลาในอุดมคติของคุณ ลองวางแผนว่าในหนึ่งวันตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอน คุณอยากจะใช้เวลาไปกับอะไรบ้าง โดยให้ใส่กิจกรรมจาก part สอง สาม และ สี่ เข้าไปในตารางด้วย ตัวอย่างเช่น หกโมงถึงหกโมงครึ่ง ตื่นนอน ดื่มน้ำ ออกกำลังกายเบาๆ เคลื่อนไหว หกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมง นั่งสมาธิและเขียนบันทึก ฝึกสมาธิ เจ็ดถึงแปด อ่านหนังสือ เรียนรู้ แปดถึงเก้า อาบน้ำ ทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์ พลังงาน เก้าถึงสิบสอง ช่วงเวลาทำงานที่ต้องใช้สมาธิสูงสุด Deep Work และวางแผนต่อไปจนถึงเวลาเข้านอน การมีตารางเวลาที่ชัดเจน จะช่วยกำจัดเวลาว่างที่เรามักจะเสียไปกับการไถมือถือ หรือทำอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ออกไป คุณจะกลายเป็นคนที่ควบคุมวันของตัวเอง ไม่ใช่ปล่อยให้วันนั้นควบคุมคุณ เทคนิคต่อมาคือ การสร้างนิสัยให้เป็นเรื่องง่าย โดยใช้หลักการที่เรียกว่า habit stacking หรือการต่อยอดนิสัยใหม่เข้ากับนิสัยเดิมที่มีอยู่แล้วเช่น เช่น หลังจากที่ฉันแปรงฟันนิสัยเดิม เสร็จแล้วฉันจะวิดพื้น สิบ ครั้ง นิสัยใหม่ หรือหลังจากที่ฉันชงกาแฟตอนเช้า นิสัยเดิม ฉันจะนั่งสมาธิ ห้า นาที นิสัยใหม่ วิธีนี้จะช่วยให้นิสัยใหม่เกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น เพราะมันมีตัวกระตุ้นที่ชัดเจน และกฎที่สำคัญที่สุดคือ consistency over intensity หรือความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความเข้มข้น การออกกำลังกายวันละ สามสิบ นาทีทุกวัน ดีกว่าการออกกำลังกาย สาม ชั่วโมงอาทิตย์ละครั้ง การอ่านหนังสือวันละ สิบห้า หน้าทุกวัน ดีกว่าการอ่านรวดเดียว หนึ่งร้อย หน้า แล้วหยุดไปอีกหลายวัน ในช่วง สาม เดือนนี้ให้คุณโฟกัสที่การทำตามกิจวัตรที่วางไว้ให้ได้ทุกวัน ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ แต่ขอแค่ให้ได้ลงมือทำ เมื่อครบ เก้าสิบ วัน กิจวัตรเหล่านี้จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณ คุณจะมีวินัยโดยที่ไม่ต้องฝืนตัวเองอีกต่อไป และนั่นคือเคล็ดลับของความสำเร็จในระยะยาวครับ หก ทบทวนและวัดผลความก้าวหน้า การลงมือทำอย่างหนักเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าเราไม่เคยหยุดเพื่อทบทวนและวัดผลเลย เราก็อาจจะกำลังวิ่งผิดทางอยู่ได้ครับ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ แต่ไม่เคยก้มดู จี พี เอส หรือป้ายบอกทางเลย คุณอาจจะขับไปถึงระยองโดยไม่รู้ตัวก็ได้ ในช่วง สาม เดือนนี้ เราจะต้องทำตัวเป็นทั้งผู้เล่นและโค้ชให้กับตัวเองไปพร้อมๆกัน ซึ่งหมายถึงการลงมือทำและคอยตรวจสอบความก้าวหน้าของตัวเองอยู่เสมอ ขั้นตอนนี้คือการสร้างวงจรการเรียนรู้ Feedback Loop ให้กับตัวเอง เพื่อให้เรารู้ว่าอะไรที่ทำแล้วได้ผล และอะไรที่ต้องปรับปรุงแก้ไข เครื่องมือที่ง่ายและทรงพลังที่สุดก็คือสมุดบันทึกเล่มเดิมนั่นเองครับ เราจะทำการทบทวน สอง รูปแบบ หนึ่ง การทบทวนรายวัน Daily Review ในทุกคืนก่อนนอนให้คุณใช้เวลาแค่ ห้าถึงสิบ นาที เขียนตอบคำถามนี้ลงในสมุดบันทึก วันนี้มีอะไรที่ดีเกิดขึ้นบ้าง Wins of the day เขียนสิ่งที่คุณทำสำเร็จไม่ว่าจะเล็กแค่ไหนก็ตาม เช่น ทำตามกิจวัตรตอนเช้าได้ครบ หรืออ่านหนังสือได้ตามเป้า การทำแบบนี้ช่วยสร้างกำลังใจ และทำให้เห็นความก้าวหน้าเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน วันนี้มีอะไรที่ยังทำได้ไม่ดี หรือเป็นอุปสรรค Challenge เขียนสิ่งที่คุณทำพลาดไป หรือปัญหาที่เจอ เช่น เสียสมาธิเล่นมือถือนานไปหน่อย หรือรู้สึกไม่มีแรงตอนบ่าย พรุ่งนี้จะปรับปรุงอะไรได้บ้าง How to improve tomorrow จากปัญหาที่เจอให้คิดวิธีแก้ไขง่ายๆหนึ่งอย่างสำหรับวันพรุ่งนี้ เช่น พรุ่งนี้จะเอามือถือไปไว้ห้องอื่นตอนทำงาน หรือพรุ่งนี้จะลองกินอาหารกลางวันที่เบาลง การทำแบบนี้ทุกคืนจะทำให้คุณได้เรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง และทำให้วันพรุ่งนี้ของคุณดีกว่าวันนี้เสมอครับ สอง. การทบทวนรายสัปดาห์ Weekly Review ในทุกๆ สุดสัปดาห์ เช่น บ่ายวันอาทิตย์ ให้ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที เพื่อมองภาพรวมของสัปดาห์ที่ผ่านมา เปิดดูบันทึกรายวันของทั้งสัปดาห์ ลองดูว่ามีชัยชนะหรือปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นซ้ำๆหรือเปล่า วัดผลเทียบกับเป้าหมาย ดูว่าสิ่งที่คุณทำไปในสัปดาห์นี้ มันพาคุณเข้าใกล้ ภาพอนาคตที่เขียนไว้ใน part หนึ่งมากขึ้นแค่ไหน เช่น ถ้าเป้าหมายคือการเรียนรู้ทักษะใหม่ สัปดาห์นี้คุณได้ใช้เวลาฝึกฝนไปกี่ชั่วโมง วางแผนสำหรับสัปดาห์หน้า จากข้อมูลทั้งหมดให้คุณวางแผนสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญในสัปดาห์ถัดไป อาจจะปรับปรุงกิจวัตรหรือตั้งเป้าหมายเล็กๆ เพิ่มเติม กระบวนการทบทวนและวัดผลนี้สำคัญมาก เพราะมันเปลี่ยนจากการทำงานมั่วๆ ไปสู่การทำงานอย่างมีกลยุทธ์ มันทำให้คุณตระหนักรู้ในตัวเองมากขึ้น และทำให้แน่ใจว่าเวลาและพลังงานที่ทุ่มเทไปตลอด สาม เดือนนี้ จะไม่สูญเปล่า และกำลังพาคุณเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องอย่างแน่นอนครับ เจ็ด วางแผนสำหรับ เก้าสิบ วันข้างหน้า เราเดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการเก็บตัวแล้วครับ ตลอด เก้าสิบ วันที่ผ่านมา คุณได้สร้างรากฐานชีวิตใหม่ที่แข็งแกร่งจากภายใน ตอนนี้คุณคือคนใหม่ที่มีเป้าหมายชัดเจน มีพลังงานเต็มเปี่ยม มีความรู้และทักษะใหม่ มีสมาธิที่ดีเยี่ยม และมีวินัยที่เกิดจากกิจวัตรประจำวัน คำถามคือ แล้วจะทำอะไรต่อไป ขั้นตอนนี้คือการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างช่วงเวลาเก็บตัวของคุณกับโลกแห่งความเป็นจริง เพื่อให้ทุกสิ่งที่คุณสร้างมานั้นถูกนำไปใช้อย่างเต็มศักยภาพ การจบโปรเจกต์ สาม เดือนนี้ไม่ใช่การกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม แต่การเปิดตัวคุณในเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ สู่โลกภายนอกอย่างมีแบบแผน ดังนั้นในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของการเก็บตัว ให้คุณวางแผนสำหรับ เก้าสิบ วันข้างหน้าอย่างชัดเจน ขั้นตอนแรกตั้งเป้าหมายสำหรับ สาม เดือนถัดไป ให้คุณกลับไปอ่านภาพอนาคตที่เขียนไว้ใน part หนึ่งอีกครั้ง แล้วย่อยมันออกมาเป็นเป้าหมายที่เป็นรูปธรรม และวัดผลได้สำหรับ สาม เดือนข้างหน้า โดยใช้หลักการที่ว่าเป้าหมายที่ดีต้องชัดเจนและมี deadline เช่น แทนที่จะตั้งว่าอยากมีรายได้เสริม ให้ตั้งว่าจะเริ่มรับงานฟรีแลนซ์ด้านการเขียนคอนเทนต์ และสร้างรายได้ให้ได้อย่างน้อย ห้าพัน บาท ภายใน เก้าสิบ วัน แทนที่จะตั้งว่าอยากหุ่นดีขึ้น ให้ตั้งว่าจะลดไขมันในร่างกายลง สองเปอร์เซ็นต์และสามารถวิดพื้นได้ ยี่สิบ ครั้งต่อเนื่องภายใน เก้าสิบ วัน แทนที่จะตั้งว่าอยากทำโปรเจกต์ใหม่ ให้ตั้งว่าจะเขียนแผนธุรกิจสำหรับโปรเจกต์ X ให้เสร็จ และนำเสนอให้เพื่อนที่ไว้ใจดูเพื่อขอความเห็นภายใน สามสิบ วันแรก การมีเป้าหมายที่ชัดเจน จะทำให้คุณมีทิศทางในการลงมือทำทันทีหลังจากจบช่วงเก็บตัว ขั้นตอนที่ สอง วางแผนรับมือกับสภาพแวดล้อมเก่า เมื่อคุณกลับไปสู่โลกภายนอก คุณจะเจอกับสิ่งรบกวนและสิ่งยั่วยุแบบเดิมๆที่เคยเจอ คุณต้องวางแผนป้องกันนิสัยดีๆ ที่สร้างมาตลอด สาม เดือนนี้ไว้ล่วงหน้า เช่น กิจวัตรตอนเช้า ตัดสินใจแน่ ๆ ว่าจะยังคงทำกิจวัตรตอนเช้า ออกกำลังกาย นั่งสมาธิอ่านหนังสือ ต่อไปไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนก็ตาม การใช้โซเชียลมีเดีย ถ้าคุณจะกลับไปเล่นโซเชียลมีเดีย ให้ตั้งกฎกับตัวเอง เช่น จะเล่นแค่วันละ สามสิบ นาทีหลังเลิกงานเท่านั้น ความสัมพันธ์อาจจะต้องสื่อสารกับเพื่อนหรือคนรอบข้าง ว่าคุณกำลังให้ความสำคัญกับเป้าหมายใหม่ๆ และอาจจะมีเวลาให้พวกเขาน้อยลงในบางเรื่อง ขั้นตอนที่ สาม ลงมือทำทันทีในสัปดาห์แรก อย่ารอช้าครับ ทันทีที่ครบ เก้าสิบ วัน ให้คุณลงมือทำในสิ่งที่เล็กที่สุดที่เกี่ยวกับเป้าหมายใหม่ของคุณทันที การสร้างโมเมนตัมตั้งแต่เริ่มต้นเป็นสิ่งสำคัญมาก มันจะช่วยให้คุณเดินหน้าต่อไปได้ง่ายขึ้น การวางแผน เก้าสิบ วันข้างหน้านี้ คือการทำให้แน่ใจว่า ความพยายามทั้งหมดของคุณในช่วงเก็บตัว จะไม่จบลงแค่ใน สาม เดือน แต่จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตบทใหม่ที่ดีกว่าเดิมอย่างแท้จริง คุณไม่ได้แค่กลับไปใช้ชีวิต แต่คุณกำลังกลับไปนำชีวิตของคุณเองครับ
และนั่นก็คือ เจ็ด สิ่งที่คุณต้องทำในช่วงเวลาเก็บตัว สาม เดือนครับ จากการสร้างเป้าหมายที่ชัดเจน การดูแลร่างกายให้มีพลัง การเรียนรู้ทักษะใหม่ การกำจัดสิ่งรบกวน การสร้างวินัย การทบทวนตัวเอง ไปจนถึงการวางแผนเพื่อก้าวต่อไป ทั้งหมดนี้คือพิมพ์เขียวที่ถูกสรุปมาให้คุณแล้ว ประโยชน์ที่คุณจะได้รับจาก เก้าสิบ วันนี้ มันมากกว่าแค่การประสบความสำเร็จในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่มันคือการได้ความสามารถในการควบคุมชีวิตตัวเองกลับคืนมา คุณจะเปลี่ยนจากคนที่ไหลไปตามกระแส ให้กลายเป็นคนที่กำหนดทิศทางชีวิตของตัวเอง คุณจะมีความมั่นใจมากขึ้น เพราะคุณรู้ว่าคุณได้สร้างมันขึ้นมาจากความพยายาม และวินัยของตัวเองจริง ๆ ผมรู้ว่าการทำทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องใช้ความตั้งใจจริง แต่ผมก็เชื่อว่าผลลัพธ์ที่ได้กลับมานั้น คุ้มค่ากว่าที่คิดไว้หลายเท่าตัว สาม เดือนข้างหน้านี้จะผ่านไปอยู่ดี ไม่ว่าคุณจะทำอะไร หรือไม่ทำอะไร คำถามก็คือ คุณจะปล่อยให้มันผ่านไปเหมือนเดิม หรือจะใช้มันเพื่อสร้างชีวิตเวอร์ชั่นใหม่ที่คุณฝันถึงมาตลอด ทางเลือกอยู่ในมือของคุณแล้วครับ ขอบคุณทุกคนมากที่ตั้งใจฟังมาจนจบ ผมหวังว่านี่จะเป็นแรงบันดาลใจ ให้คุณได้เริ่มต้นการเดินทางที่ยอดเยี่ยมครั้งนี้ ขอให้คุณสนุกกับการสร้างสรรค์ตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ